ก็ใช่น่ะสิที่ทหารเขาตามจับตัวมึง จะลากคอมึงไปเข้าคุกเพราะอะไร ก็ไม่เพราะความสารเลวของมึงหรอกนะ เฮ้ยไอ้โจรห้าร้อย กูบอกแล้วมึงไปคิดมึงอย่าเที่ยวไปก่อเรื่องไปก่อความวุ่นวาย แล้วมึงก็ทำจนได้ ไอ้เวียงเอ้ย มึงนี่ไม่น่าจะมีสายเลือดกูเลยไม่น่าจะเป็นลูกกูเลยไอ้เวียง
แม่
เฮ้ยไอ้ปากหมา
แกบอกว่าข้าไม่น่าเกิดเป็นลูกแกอย่างนั้นเหรอ แล้วทุกๆวันเนี่ย แกยังคิดว่าข้าเป็นลูกอยู่หรือเปล่า
แกจะมาย้อนยอกกูอีกเออ กูก็อยากเสียใจอยู่นี่ไงว่ามึงมันไม่น่าจะเกิดมาเป็นลูกกูไอ้หมาจะเกิดจริงหมาเกิดมึงน่ะมันไอ้ลูกที่กูไม่ได้ตั้งใจ พูดให้ร้องขึ้น
ก็ใช่ไงแม่ นี่ดีว่าเป็นข้าอยู่เวียงอะ ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้ไรทำบ้างอะ แกจะทำอย่างนี้หรือเปล่า
จะเถียงกูอีกเหรอเฮ้ยห้าร้อยจะถีบโลกบ้านเลย
แม่
เถียงคำไม่ตกว่า
ที่ข้าเป็นอย่างนี้เพราะใครอะ ไม่ใช่เพราะแกเหรอ ตื่นเช้ามามึงก็ด่ากูไอ้พวก เที่ยงเย็นก่อนนอนมึงยังด่ากูเลยอะ ไม่เคยพูดเรียนกูจะทำเลยแม่ ไอ้ไรอะมันไม่ใช่ลูกแท้ๆของแก แกไปอุ้มไปโอบของมัน แกรู้ไหมแม่ เวลาที่ข้าหนาว พ่อผมก็ถือแกไม่เคยหยิบยื่นให้กับข้า แม่นั่งอ้อมกอดอะ ข้ายังไม่เคยได้สัมผัสเลย แม้กระทั่งข้าร้อนนะ มีบ้างไหมแม่ ที่แกจะมาพัดตัวเองค่ะ อะไรก็อะไรหมด และแกจะมาว่าข้าในที่ข้าเป็นแบบนี้เพราะใคร ก็เพราะแกแหละแม่ แกลองพูดที่ข้าบ้างสิข้าจะดีมากกว่าไอ้ไรอีก
คำตัดพ้อของเจ้าเวียงเลือดในอกของพวง หวนสะท้อนถึงยี่สิบปีที่ผ่านมา สายเลือด ของตัวเองที่ไม่เคยดูแลมาก่อน
ท่านผู้ชมเจ้าขา จริงๆแล้ว ที่ไอ้เวียงมันพูดมันก็เป็นความจริงของมัน มันเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนตัวเอง เมื่อก่อนนี้ ฉันเคยก่อกรรมทำเข็ญ พูดจากับแม่ไม่ดี เรียกแม่ทุกคำ แต่มาวันนี้ ลูกฉันมันก็เลยย้อนมาพูดกับฉันแบบนั้น แต่เมื่อคิดคิดดูแล้ว เมื่อก่อนที่พ่อไอ้เวียงมันก็เป็นคนขี้เหล้าเมายา เป็นคนไม่ดีมาตลอด แต่พอมาอยู่กินกับฉัน มันก็กลับตัวเป็นคนดีจนได้ แต่พอจะอยู่กินกันยังมีความสุข มันก็เหมือนเวรกรรมที่ทำให้เราต้องพลัดพรากจากกัน เขาว่าลูกไม้มันคงหล่นไม่ไกลต้นหรอกเนาะแม่เนาะ ไอ้เวียง มันอาจจะดีเหมือนกับพ่อมันก็ได้ ฉันไม่เคยพูดดีกับลูกมาตลอด เดี๋ยวฉันจะลองพูดดีๆกับลูกบ้าง บางที มันอาจจะทำให้ฉันชื่นใจ ในบั้นปลายชีวิตของฉันนะ พ่อเวียงเอ้ย พ่อเวียงลูกรักของแม่ แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ทำไม่ดีกับเองมาตลอด
แม่ แม่
น้ำตานองหน้าของเจ้าเวียง ได้ยินคำนี้
แม่
เป็นครั้งแรก
พ่อเวียงเอ้ย พ่อเวียง ยกโทษให้แม่นะลูกนะ พ่อเวียงอย่าน้อยใจเลยนะลูก ที่แม่รักเจ้าไร ก็เพราะเจ้าไร มันไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่ มันเป็นเด็กกำพร้า แม่ก็เลยสงสารมัน แต่เองโชคดี ที่ยังมีแม่ มาเวียงเอ้ย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะลูก ครอบ ครัวเราจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แม่สัญญา ว่าแม่ จะเป็นแม่ที่ดีของลูกนะลูกนะ
แม่ ต่อไปนี้ เวียงจะไม่ก้าวร้าวแม่อีกแล้ว เวียงจะทำตัวเป็นคนดี เวียงจะเป็นลูกที่รักของแม่
โอ้ยพระคุณของแม่ แม่ชื่นใจจริงๆไปลูก ไปไปนานะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะไปซื้อกับข้าวทำกับข้าวแล้วก็หุงข้าวไปให้พ่อเวียนที่นานะลูกนะ
แม่อย่าลืมนะ
ไม่ลืมลูกไม่